ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้สวยใสนิ้งตามรูปนี่เลยนะครับ สภาพดีมากครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ซื้อไปใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องซ่อม เป็น Nissan Sunny neo ปี 2002 เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องสดๆ ไม่เคยแก๊ส สีบอลทอง เครื่อง 1.6 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนๆ ขายเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเอง รถมีประกันชั้น 3 ให้ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ครบทั้ง 4 บาน ยางดอกหนาๆครับ ภายในก็สะอาดนะครับ ไม่สกปรก เครื่องดีเดินเรียบเกียร์ออโต้เปลี่ยนครบทุกเกียร์ครับ ไม่ต้องรอร้อน ภายในยังสวยแอร์เย็นจนหนาวเลยครับ อุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ บอดี้สวยสีสันเต็มครับ หลังคาเรียบๆเลย ไม่มีรอยบุบ ไม่มีรอยพลิกคว่ำ ไม่มีชนหนักครับ ภายในเบาะผ้าสภาพดีครับ สะอาด ไม่เปื้อนไม่โทรมครับ อุปกรณ์เกวัดทุกอย่างใช้ได้ครบ แอร์หนาวครับ ไฟส่องสว่างติดครบครับ สมบูรณ์พร้อมใช้งานกันได้เลยครับ เจ้าของรับประกันการโอนให้ด้วย มีประกันชั้น 3 ด้วยครับ และยังรับประกันการโอนด้วย สนใจก็ไปดูตัวจริงมาทดลองขับกันได้ครับ พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับ แถวซอยแบริ่ง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลย หรือถ้าฟังรายละเอียดไม่ทัน สามารถเปิดเข้าไปอ่านที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับ มีชุดเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยครับ มีแอมปีด้วย ห้องเครื่องสะอาดเดิมๆ บอดี้เดิมๆบางๆ สมบูรณ์พร้อมใช้งานครับ อุปกรณ์เกวัดทุกอย่างใช้ได้ครบ ห้องโดยสารก็สะอาดตามนี้ครับ เบาะผ้าครับ ลายยังชัดอยู่เลยครับ เบาะสภาพดีไม่โทรมครับ เข้าชุดกับแผงประตู ครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ ห้องโดยสารสวยสะอาดพร้อมใช้งานเลยครับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ก็มีให้ครบๆ สนใจสายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ